Ah, smile.
Happy New Year.
Happy New Year. Okay. Okay.
Happy New Year, everyone.
Happy New Year Tukta Channel ไอเจสีอีสานจ้า Channel ฝากด้วยนะจ๊ะ
Yes, yes. Oh, thank you หลาย
อ้าวบ่ได้เห็นแต่น้อย
เอา สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน Hello everyone, welcome to Tukta เมียฝรั่งชนบท USA เนาะค่ะ อันนี้ก็คือเป็นภาคสองที่ต่อจากภาคว่างหันเด้ออันนี้ก็คือเป็นโบสถ์เนาะค่ะ Tukta สิพาเพื่อนๆ เขามาชมบรรยากาศในโบสถ์นำเนาะค่ะ ว่าเป็นจังไดเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวก็เขาไปชมบรรยากาศนำกันได้เลยค่ะ
เดี๋ยว Tukta ก็จะพาเพื่อนๆเข้าไปชมข้างในโบสถ์ข้างในศาลาแล้วก็รอบๆด้วยนะคะ อย่าเพิ่งกดหนีนะคะเพื่อนๆค่ะ หลังจากที่ Tukta พาเพื่อนๆชมโบสถ์หลังนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ Tukta ก็จะพาเพื่อนๆไปชมบรรยากาศแม่ค้าที่เขามาขายของในวัดไทยที่อเมริกานะคะ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ สนุกแล้วก็คึกคื้นไหมแล้วก็ลูกค้าเยอะไหม เดี๋ยวไปรับชมกันได้เลยค่ะ นี่ก็ทางเดินเข้าไปนะคะ ก็มีหลายทางที่เดินเข้าไปนะคะ แต่ทางนี้เป็นทางที่สำหรับคนที่มีรถเข็นหรือว่า stroller นะคะ จะเข้าทางนี้จะสะดวกนะคะ ทางเข้าไปในศาลาชั้นล่างนะคะ
มาถ่ายตอนที่แบบว่าคนไม่ค่อยเยอะนะคะ
Mom, nobody's here.
That's good, nobody here. นี่คือบรรยากาศข้างในนะคะ
วัดมงคลเทพมุนีสถานที่ตรงนี้นะคะ บางครั้งบางช่วงนะคะ ช่วงเทศกาลหรือว่าสงกรานต์นะคะ ทางกรมศุลไทยในนิวยอร์กในอเมริกานี่นะคะ ก็จะมาทำเอกสารบัตรประชาชนใบแจ้งเกิด หรือว่าต่อพาสปอร์ตต่อบัตรประชาชนอะไรประมาณนี้นะคะ ให้กับคนไทยที่อาศัยอยู่ในอเมริกานะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนร้องเรียนหรือว่าขอร้องเรียกร้องไปนะคะ ถ้าเกิดทางกรมศุลไทยในนิวยอร์กนะคะ สะดวกเขาก็จะมาทำให้ที่วัดไทยตรงนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนคนไหนที่อยู่ใกล้ฟิลาเดลเฟียนะคะ ก็เรียนเชิญได้นะคะ ถ้าเกิดกรมศุลไทยในนิวยอร์กออกมาเขาก็จะมีแจ้งคนไทยในอเมริกาด้วยนะคะ ว่าเขาจะมาทำเอกสารให้ค่ะ
อ๋อ you can ลั่นฆ้องด้วยลูก Yeah, you can do that too.
Hmm. Wait, that the air conditioning isn't good here.
และทางวัดเขาก็มีสอนภาษาไทยแล้วก็ดนตรีไทยด้วยนะคะ
สวยงามนะคะ เชียนะ
No way.
Hey, hey, ลั่นฆ้อง you want to try that, Lisha? Go ahead.
I do it.
Not pumpkin.
ลูกชาย Tukta ว่าแม่บักอื้อติแม่ว่าซั่น
I think we can do that, yes.
สามทีลูก
Harder?
Two more, yeah, two more. Oh, oh, don't have to do harder. One more. Okay, and then now Elisha, your turn, Elisha. One, <laughs> three. Yes, it's just right here. Do it right here. You do it right here on the middle. Yes, on the circle. Yes.
Oh,
Oh, it's too heavy for you.
Oh, I'll carry it.
strong.
Okay, and then hang it back.
I'm too strong.
Like that?
Yes.
Can I have this?
That's a boring sound, by the way.
Your eggs. <laughs> อันนี้เป็นโบสถ์อีกที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือบรรยากาศข้างในนะคะ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะคะ ก็คือเปิดแล้วค่ะ แต่ตอนนี้ไม่เปิดนะคะ แต่ว่าเปิดให้คนเข้ามาชมได้นะคะ เนี่ยค่ะ
Why does Tyler like these elephants so much?
ก็เดินออกแล้วนะคะ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ
Why does Tyler
Thank you for watching. <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ดูมุมนั้นก่อน
You deserve that.
อันนี้คือบรรยากาศภายในวัดนะคะ พาเพื่อนๆมาทำบุญที่วัดไทยในอเมริกานะคะ ที่ฟิลาเดลเฟีย มงคลเทพมณี Come on, come on. No, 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 that's
ราวโบสถ์ก็คือรอบๆโบสถ์นะคะ
I hate doing this. Oh,
นี่คือรอบๆโบสถ์นะคะ
that's not a backhoe.
It's a backhoe.
No, it's not.
It's a backhoe.
No, there's no hoe. There's not a back.
อ๋อ เดี๋ยว Tukta พาขึ้นไปข้างบนนะคะ
You're lying.
No, it's a
ขอโทษขออภัยนะคะ ก่อนที่จะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมบนศาลายอดบนสุดนะคะ เจ้าของช่องก็จะขอเซลฟี่ก่อนนะคะ
Try to go that way too.
อันนี้ Tukta ก็เดินเข้ามาข้างบนนะคะ
Top.
บรรยากาศ ข้างบนอ๋อ
We are on the top.
มีคนอยู่ด้วยนะคะ
Is that door open?
มีคนขึ้นมากราบไหว้อยู่นะคะ นี่ก็คือบรรยากาศรอบๆนะคะ
Oh.
ขณะนี้ Tukta ก็พาเพื่อนๆเดินขึ้นไปบนศาลายอดสุดแล้วนะคะ โอเคค่ะ เข้าไปชมบรรยากาศข้างในด้วยกันได้เลยค่ะ
แล้วผมเป็นพระหนุ่ม ผมมีหน้าที่ที่จะให้พรแก่บางคนเอาของมาถวายเยอะมากนะเยอะมาก ผมจะบอกให้นะ วันวันหนึ่งเขาเอาของมาถวายเนี่ยคือเต็มโบสถ์เนี่ย ต้องมีการรับถวายสังฆทานอยู่ชยันโตโพธิยามูเลกลงมาก็เจ็ดสิบกว่าแล้วอ่ะ
สวยงามมากๆ
แล้วก็มานั่ง รับญาติโยมทุกวันทุกวันเนี่ย มันจะไหวเหรอ
โอ้สวยงามมากๆเลยค่ะ
อันนี้เราต้องคิดหน่อยเราต้องพยายามเข้าใจ แต่ผู้คนส่วนใหญ่ไม่เข้าใจ คิดว่าอย่างนั้นอย่างนี้ พระแก่ไปบ้างเอ้า จะจะจะยังไงล่ะ ทั้ง
สวัสดีปีใหม่ค่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณมากๆค่ะ
ประสบความสุขความสำเร็จ ตลอดปีใหม่นี้คิดอะไรก็ขอให้สมความปรารถนา
คริสเตียนา อันนี้ก็เป็นศาลารอบๆนะคะ
บรรยากาศรอบๆโบสถ์แล้วก็รอบๆศาลานะคะ วัดไทยมงคลเทพมุนีนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ถ้า Tukta อ่านชื่อไม่ถูกนะคะ
Hey, Elisha. Elisha, say hi. Say Happy New Year's.
Happy New Year. Happy New Year. น้องชื่ออะไรคะ
เอาพุชพี่สาวได้ไหมลูก
Push me.
เออ
Stop it. Push me.
<laughs> โอเค <laughs>
That way.
Be careful รถลูก โอเค
That way.
Yes.
And that is that
คูโบตะ yes ลูกชายเขาชอบมากนะคะ
Yes.
เออ ไลชา Say hi.
ลูกชายเห็นรถเกตรถไถไม่ได้นะคะ เขาเป็นอะไรที่แบบว่าชอบมากเลยค่ะ เกี่ยวกับรถทุกชนิดเลยค่ะ
I want to see the drone.
ไลชา
I want to see the
ว่าแก่นตะวันมาให้เพื่อนด้วยนะคะ เอาเธอเอานี้ไปก่อนโจสี ได้ไม่เยอะได้ไม่เยอะ เพราะว่าฝนตกขี้ตม ฉันต้องได้เปลี่ยนชุดนะเนี่ย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา โจสีเดี๋ยวมานะ นี่ก็คือบรรยากาศขายของนะคะ Let's see what she have.
เนื่องด้วยบรรยากาศตอนเช้านะคะฝนตกปรอยๆแล้วก็อากาศหนาวเย็นมากนะคะ
It's a ไม้ What is สมุนไพร <laughs>
แม่ค้าและผู้คนก็เลยไม่ค่อยเยอะค่ะวันนี้
กระติบเขาโอ้ แพงมาก
กระติบข้าวสวยๆบอ
ซื้อซื้อซื้อไปด้วยปีที่แล้วยังไม่ได้ใช้เลย ซื้อที่เป็นหวดเล็กๆนะคะ
บ่ป้าพ่อใส่ในแม่หล่ะอยากขายแฮะ มานานใส่ค่ะ ว่าใส่ก็ไปแจกเขาซะ
กะไฮมูโอ้เขามีสมุนไพรด้วย
Ew, I don't know what that is. So ew.
โอเคค่ะ
ช่วยซื้อหน่อย
เดี๋ยวเอาสองกล่อง
อยากจะหมดจะกลับบ้านแล้ว
หาไอ้นี่
คนนั้นเขามาเอาแล้วพอคนที่รถไหวเหรอพ่อ
มาไม่นิดมานี่
จ๋าหมดแล้ว
ขอโทษขออภัยหลายๆนะลูกข่อยเกินบ้านเกินเมืองเฮ้ย ขี้ดื้อนะมึงและสิซ่อนข้าเจ้า Be careful with the car. Be careful with the car.
ตรงปั๊มแก๊สแต่มันมีเนี่ย
อันนี้แจ่วบอง เดี๋ยวดูตาเจ้าแจ่วบอง อันอันเดียวกันแม่นบ่จ้ะนี่
อันนี้แก้วหนังจ้ะ
อันนั้นเด็
หนังงัวอันแก้วบองคือกันจ้ะอันนั้นตาแดง
โอเค อ๋อเสี่ยวแจ่วบองจ้ะ
แก้วบองอยู่นี่จ้ะตาแดงอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ตาแดงอยู่ข้างล่าง
โอเค กระปุกเท่าไรจ้ะนี่
สิบเหรียญจ้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเอากระปุกหนึ่ง
จ้า
เอาแจ่วบองด้วย อันนี้เขาเจ้าก็ตำบักหุ่ง
เฮ็ดพัวคอยเฮ็ดปกคลิปให้เนี่ยบ่มีปัญญาเฮ็ดแล้ว
ติ คือเล่าก็ดีแท้
เฮ็ดบ่เป็น
อันนี้ก็ก็อีกทีนะคะ มาเจอแบบว่าอายูทูบเบอร์โจสีอีสาน
เนี่ยเจ้าสีสานจ๋าค่ะ
ฝากติดตามช่องด้วยนะคะ
For you, Mom.
มาขายข้าวหลามจ้ามาขายข้าวหลาม
ข้าวหลามกับมี่ค่ะข้าวหลาม
เมียตุกมา มาอุดหนุนค่ะ
She give you guys for Christmas, okay?
เย้
เดี๋ยวจะเอาสามอันหมกอะไรของเธอนั่นน่ะ
ไม่ยังรถหายไป
อย่าบอกว่าหมกไป เอาแล้วก็เจ้าข้าวหลาม
ไปเอิญลูกนะแม่จ๋า
<laughs> รถนั่นมาเอาลูกหรือเอาผู้ใดมาสิ
ลูกจะไปใส่
คอยเบิ่งพวกเจ้าไปเอาคอรันไปตัดต้นไผ่คนละหัวมาสัน
เย่ทุกทรมานค่ะ
เอาสามอันค่ะ
เอาแต่ข้าวกำติ
เอาข้าวกำกับข้าวขาวข้าวกำอันใดแซ่บกว่ากัน
บอกใหญ่ๆ ตาดีได้ตาร้ายเสีย
โอ้ยแห่งตาบดีค่าทายตะลูปอยู่นี่สิตาดีบ่ระบาดที่นี่
ขายแบบนี้อ่ะ
ว่าไปอีกหลายแห่งอยากเป็นวัยรุ่น
มาหลายเขาเขากำก็จะขายดี มือใดวัยรุ่นมาหลายเขาขาวก็ขายดี
อ้าวก็เจียวขาวขาวหั่นล่ะบัดนี้นี่อยากเป็นวัยรุ่นเอ้าเบิ่งวิธีแม่ค้าเฉาะน้ำเนื้อบัดนี้
เฉาะเลยค่ะ ห้ามเลียนแบบนะคะ อันนี้
ห้ามลอก โอ้ยลูกก็อยากเมียตะบ้าน
เอาอะไรลูก เอาอะไร
เพิ่นอยากเมียตะบ้าน
อ๋อ นั่นแหละบ่เอา iPad มานำเล็กหน่อยกูมือมันต้องถือ iPad นำยังยวงมั่ง
เบิ่งเล่าสับฝีมือฝีมือเด้
ให้มามีซื้อของก่อนลูก ให้มามี spend money โอเค
แล้วก็จะเอาอันนี้ด้วย
คุกกี้ค่ะ
แม่ค้าโจสีอีสานจ๋าวันนี้ลูกค้าเยอะมากๆเลยค่ะ
เพิ่นน่ะ
Everyone Happy New Year Tukta Channel ไอเจสีอีสานจ้า Channel
Yes, yes. โอ้ย
ฝากด้วยนะจ๊ะ
อ่ะไม่ได้เห็นแต่น้อย
เอา